ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะท่านผู้ชมล่าสุดมีสำนักงานข่าวต่างประเทศหลายสำนักด้วยกันนะคะได้มีรายงานว่าอังกฤษเริ่มต้นค้นพบยารักษาโรคโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ โดยการวิจัยของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดยาตัวนี้มีชื่อว่า dexamethasone เป็นยาที่จัดอยู่ในกลุ่มสเตียรอยด์ที่มีการผลิตและจำหน่ายอยู่แล้ว มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบใช้ในการรักษาหลายโรคด้วยกันอาทิเช่นโรคไขข้ออักเสบ โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบโรคผิวหนังโรคภูมิแพ้โรคหอบหืดโรคที่เกี่ยวกับปอด และใช้ในการรักษาโรคมะเร็งอีกด้วยนะคะถือได้ว่ายาตัวนี้เนี่ยเป็นยาเทวดาเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมคะนักวิจัยเนี่ยเขาไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้านะเขาได้มีการทดลองใช้มาแล้วนะคะ นักวิจัยได้ทดลองใช้ยาตัวนี้กับผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลผลออกมาว่ามันลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตของผู้ป่วยที่ติดโควิดได้ดี เด็กซาเมทาโซนช่วยลดการอักเสบหลายอย่างและช่วยยับยั้งความเสียหายที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ทำงานหนักจนเกินไป สำหรับ side effect ของการใช้ยาเด็กซาเมทาโซน จากเว็บไซต์ ChemoCare ได้อธิบายถึงผลข้างเคียงคือ เอ่อผู้ป่วยอาจจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง heartburn อาการเท้าบวมขาบวมความดันโลหิตต่ำนอนไม่หลับ mood swing อารมณ์แปรปรวนรวมไปถึงอาการปวดศีรษะด้วยนะคะ อีกทั้งเนี่ยบางนะคะเว็บไซต์ได้กล่าวว่าอาการผลข้างเคียงเนี่ยอาจจะไปเป็นผลข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องของระบบนะคะการเผาผลาญในร่างกายระบบเมตาบอลิซึมเด็กซาเมทาโซนผลิตขึ้นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยบริษัทยาเก่าแก่นะคะของเยอรมันอเมริกันนะคะซึ่งโด่งดังมากนะคะเริ่มในช่วงของศตวรรษที่สิบเก้านะท่านผู้ชมค่ะนะคะแต่ปัจจุบันนี้มีหลายบริษัทด้วยกันที่ผลิตยาตัวนี้ออกมาจำหน่ายนะคะอย่างที่จีนก็มีนะคะเนเธอร์แลนด์ก็มีอิตาลีก็มีนะคะมีหลากหลายมากมายบริษัทที่เขาผลิตกันนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าจุดเด่นของเด็กซาเมทาโซนเนี่ยคือมันเป็นยาที่มีราคาถูกนะคะคือห้าปอนด์เท่านั้นเองนะคะจากเว็บไซต์ในอังกฤษเนี่ยห้าปอนด์อ่ะสองร้อยบาทถูกไหมล่ะยาตัวนี้จะมาใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับใบสั่งยาจากหมอเท่านั้นนะคะสำหรับอังกฤษเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแต่บางประเทศเนี่ยก็คือที่แบบว่าสามารถซื้อยาได้โดยไม่ต้องได้รับใบสั่งยาเนี่ยคือค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันเพราะว่ามันก็มี side effect ใช่ปะล่ะวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอ่อสิ่งนะคะที่น่ายินดีอย่างหนึ่งนะคะของวันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจกับทุกๆคนบนโลกใบนี้ด้วยนะคะก็นะ ถือว่า ดีอ่ะดีเป็นอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะคุณประเทศที่คนยากคนจนนะคะประเทศที่คนลำบากอ่ะกับการที่ได้ซื้อยาถูกแล้วมันใช้ในการรักษาโควิดให้หายได้มันจะเป็นอะไรที่ลดมากๆนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะคะวันนี้นะถือว่ามาแชร์ให้ท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้นะโชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะอย่าลืม subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปต่อไปนะคะว่าจะมาแชร์ข้อมูลข่าวสารอะไรสำหรับวันนี้ไปละค่ะโชคดีนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะอีกครั้งนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ